สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เกดจากช่อง Kate Studio นะคะ วันนี้นะคะ เกดจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าการทัวร์เรือสำราญนะคะ กับ Ruby Princess นะคะ ไปที่ Mexico Cruise นะคะ เป็นระยะเวลา 7 วัน 6 คืนนะคะ เกดจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามันมีความคุ้มค่าอะไรยังไงนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวค่ะเพื่อนๆ สำหรับเรื่องของการแพ็คกระเป๋านะคะ เพื่อนๆสิ่งแรกเลยก็เป็น basic ทั่วไปนะคะของการเดินทางไปเที่ยวนะคะ ก็คือเราจะต้องเช็คสภาพอากาศก่อนนะคะ ว่าสภาพอากาศของช่วงเวลาที่เราจะไปเนี่ยนะคะ สภาพภูมิอากาศเขาเป็นยังไงนะคะ อย่างที่ Mexico นะคะเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยสามช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงแรกนะคะ ก็เป็นช่วง Spring and Summer นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนานะคะ เป็น Spring นะคะ ไปจนถึงช่วงเมษาถึงมิถุนาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ร้อนมากๆนะคะ แล้วสภาพภูมิอากาศของ Mexico ช่วงที่ร้อนนะคะ คือจะบอกว่า ร้อนร้อนหนักมากนะคะ เหมือนเมืองไทยเลยนะคะ แล้วลักษณะการร้อนของที่ Mexico คล้ายๆไทยก็คือร้อนแล้วมันจะเขาเรียกว่า humid นะคะ ก็คือเราจะรู้สึกเหนียวเหนียวตัวนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็เตรียมชุดอะไรไปให้เหมาะสมกับช่วงนั้นนะคะ ถ้าเราไปช่วงระยะเวลานั้นค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าไปช่วง ฤดู ใบไม้ผลิถึงฤดูหนาวเนี่ยนะคะ autumn ถึง winter เนี่ยนะคะ มันจะเริ่ม autumn ที่เดือนประมาณเดือน September นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไป ช่วงหนาวๆเลยนะคะ จะเป็นช่วงประมาณสิ้นปีถึงเดือนกุมภาค่ะเพื่อนๆ ต่อมานะคะ ถ้าเราไปช่วง rainy season นะคะ หรือฤดูฝนก็ไม่ควรไป <laughs> ไม่รู้สิเกดไม่ชอบเที่ยวฤดูฝนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไปในช่วงเดือนเมษถึง October นะคะ ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนนั่นเองนะคะ กระเป๋าที่สามารถโหลดไปได้นะคะสำหรับทริปนี้ก็คือ carry on 1 ใบนะคะ แล้วก็โหลดได้ 1 ใบค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเอากระเป๋าใบใหญ่ๆไปได้นะคะสำหรับ 7 วันนะคะ ให้เพียงพอแต่เกดว่าถ้าเกิดว่าไปตัวคนเดียวหรือว่าไปแค่คู่เป็นคู่กันเนี่ยนะคะกับแฟนเราเนี่ย มันอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเรามีลูกปุ๊บมันจะมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เพิ่มจากเดิมอีกเยอะมากเลยนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นของลูกค่ะเพื่อนๆ อย่างแรกนะคะ ยาแก้เมาเรือค่ะเพื่อนๆลืมไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าแม้แต่สามีเกดเองที่ไม่ใช่คนเมาเรือนะคะเขาเป็นคนชอบขึ้นเรือไปเที่ยวต่างๆเนี่ยยังเมาเรือ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะเอายาแก้เมาเรือไปค่ะ เอาตัวแรงๆไปก็ดีนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะรู้สึกนะคะในช่วง 2 วันแรกนะคะ เรารู้สึกเมาเรือค่ะ 2 นะคะ เตรียม ID Passport แล้วก็ Green Card ไปนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็น American Citizen นะคะไป Mexico นะคะ ก็ต้องใช้ Green Card ในการยื่นด้วยค่ะ ส่วนเพื่อนๆนะคะที่มาจากเมืองไทยนะคะ มีเพื่อนถามมาเยอะมากเลยนะคะ ในเรื่องของการ ใช้วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ มาที่อเมริกานะคะ แล้วจะไปจากอเมริกาเพื่อไป Mexico ได้หรือไม่นะคะคำตอบคือไปได้นะคะ แล้วจริงๆเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องขอวีซ่านะคะ แต่ เพื่อความปลอดภัยนะคะ คุณจะขอวีซ่าไว้ก็ได้นะคะสำหรับเข้า Mexico นะคะ มันจะตกราคาอยู่ที่ประมาณ1,000กว่าบาทนะคะ แต่ว่าไม่ต้องมีก็ได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถอัปเดตข้อมูลนะคะ อันนี้ข้อมูลที่เกดได้มานะคะ เป็นข้อมูลอัปเดตวันที่เกดศึกษาเจอนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะอัปเดตข้อมูลนะคะ ให้โทรไปที่สถานทูตเม็กซิกันนะคะ เอ้ย Mexico นะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบให้แน่ชัดนะคะว่าเราจำเป็นต้องใช้วีซ่าไหมกรณีเราเดินทางเข้าอเมริกาแล้วก็ ไปที่ Mexico ไปเที่ยวต่อนั่นเองค่ะ อย่างที่3ขาดไม่ได้สำหรับเกดนะ แต่ก็เข้าใจว่าคนไทยหลายๆคนขาดไม่ได้ก็คือน้ำจิ้ม <laughs> เอาน้ำจิ้มเผ็ดๆนะคะ เกดเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปกระปุกหนึ่งนะคะ เราสามารถเอาของเหลวเข้าไปได้นะคะ ขนาดประมาณขวดไวน์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเกดก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วย แต่ว่าเพื่อนๆที่ชอบน้ำจิ้มอย่างอื่นก็เอาอะไรที่รสแซ่บๆไปด้วย เพราะว่าอาหารบนเรือเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นอาหารฝรั่งนั่นเองค่ะ รองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบค่ะ เพราะว่าเพื่อให้ได้เดินได้สะดวกบนเรือนะคะ หรือว่าเวลาออกทริปนะคะ ก็ใส่แตะใส่ผ้าใบก็เดินสบายค่ะเพื่อนๆ ต่อมา 5 นะคะ เอาทรีทเมนต์หมักผมไปด้วยนะคะ หรือว่า hair conditioner นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวนี้ให้ เขามีแต่ยาสระผม แล้วยาสระผมบนเรือรูบี้ค่ะ มันไม่ดีเลยนะคะ มันทำให้ผมเราแห้งๆ สากๆนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมเอาไปค่ะ 6 อันนี้สำคัญนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมที่จะแลกเงินเปโซ Mexico ไปนะคะ 1 ดอลลาร์ตกอยู่ที่ประมาณ 20-21 เปโซนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปจ่ายเงินด้วยดอลลาร์เนี่ย 1 ดอลลาร์มันเท่ากับ 20-21 เปโซ คราวนี้พอไปจ่ายดอลลาร์ปุ๊บ ถ้าเกิดมันอยู่ระหว่าง 1 ดอลลาร์กว่าๆเนี่ย เราต้องจ่ายถึง 2 ดอลลาร์เลยนะคะ มันจะทำให้เศษที่เหลือเราขาดทุนนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเราแลกเป็นเงินเปโซไปก่อนนะคะ เราสามารถที่เอาเงินเปโซใช้จ่ายแล้วก็แลกกลับมาใหม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนๆก็แลกดีกว่าไม่แลกค่ะ คือบ้านเกดพลาดมาตรงที่เราไม่ได้แลกไปนะคะ 7 ค่ะ เตรียมชุดออกกำลังกายไปด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีฟิตเนสให้นะคะ เพื่อที่จะไปที่ข้อ 8 ก็คือ เตรียมกินนะคะ <laughs> กินให้จุใจนะคะ เพราะว่าอาหารเขาดี คือดีไหมก็คือ basic นะคะ แต่ว่ามันมีตลอดนะคะ แล้วก็ กินให้คุ้ม <laughs> คือเกดชอบกินนะคะ เกดก็ไปกินนะคะ เพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับเกดเตรียมไปกินด้วยค่ะ สำหรับภายในเรือ Ruby Princess นะคะ ก็จะแบ่งเป็นชั้นๆนะคะ แต่ละชั้นเขาจะเรียกว่า deck นะคะ แต่ละ deck เนี่ยก็จะมีกิจกรรมหรือว่ามีพื้นที่นะคะ เป็น area ต่างๆนะคะ ของการทำกิจกรรมแต่ละต่างๆ หรือว่าเป็นพื้นที่ของการ อยู่อาศัยนะคะ เป็นห้องพักนั่นเองค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเกดจะโชว์ให้ดูนะคะว่า คร่าวๆนะคะ ว่าแต่ละชั้นสำคัญๆนะคะ มันมีอะไรบ้างค่ะ
นี่นะคะเป็นแผนผังของเรือนะคะในแต่ละชั้นนะคะ ที่ชั้นที่สูงสุดของเรือก็คือชั้นที่ 19 ชั้นนี้นะคะ ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นชั้นมาวิ่งจ็อกกิ้งได้นะคะ แล้วก็จุดชมวิวค่ะ ส่วนชั้นที่ 18 เนี่ยนะคะเป็นชั้นที่มีไนท์คลับค่ะเพื่อนๆ บริเวณไนท์คลับนะคะจะอยู่ที่ท้ายเรือนะคะ ของชั้นนี้ค่ะ มาดูชั้นที่ 17 นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชั้นนี้ก็มี Sanctuary นะคะ ซึ่งเป็น คล้ายๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าเป็น ที่สำหรับมาประกอบพิธีกรรมนะคะ น่าจะเกี่ยวกับทางศาสนาคริสต์นะคะเพื่อนๆ ส่วนบริเวณท้ายเรือนะคะ ก็มีเลาส์นะคะ เอาไว้นั่งชิลๆได้นะคะ ก็สามารถขึ้นมาชั้นนี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะ ชั้นที่ 16 เป็นชั้นที่มี public area เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ โซนด้านหน้าทั้งโซนนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ beauty สุขภาพนะคะ ความงาม แล้วก็มีลานออกกำลังกายนะคะ สามารถไปเต้นแอโรบิกนะคะ เต้นซุมบ้าตามคลาสเขาได้เลยค่ะ แล้ววันแรกนะคะของการมาเที่ยวนะคะ เราสามารถไปทำสปาฟรีได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ สำหรับชั้นที่ 15 นี้นะคะ จะเป็นชั้นที่สูงที่สุดนะคะ ที่เริ่มมีห้องพักอาศัยนะคะ ก็คือเป็นห้องสวีทนะคะ ราคาก็น่าจะแพงที่สุดนะคะ อยู่ที่ชั้นนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นชั้นที่เห็นวิวได้สูงแล้วก็ไกลที่สุดค่ะ ลักษณะห้องก็ตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเลือกได้ค่ะ โซนกลางเรือของชั้นนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมให้ทำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งค่ะ ออกมาแล้วก็ว่ายน้ำได้เลยสะดวกมากเลยค่ะ สำหรับชั้นนี้ค่ะ ส่วนห้องอาหารนะคะ ก็จะอยู่ที่ท้ายเรือของชั้นนี้นะคะ เป็นห้องอาหารที่เราเอาไว้ทาน บุฟเฟ่นะคะ เราสามารถเลือกทานได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาของเรือนะคะ มีห้อง2ห้องอาหารค่ะ นี่ค่ะ ชั้นล่างลงมานะคะ ก็เป็นห้องพักนะคะ ที่เห็นสีฟ้าสีแดงแถบอย่างนี้นะคะ ก็เป็นห้องพักในระดับขั้นต่างๆนะคะ ตามราคาเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีบาลคอนี่ มีหน้าต่างนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นค่ะ ตรงบริเวณชั้นนี้นะคะ มีสระว่ายน้ำอยู่ที่ท้ายเรือค่ะ มาดูอีกสักชั้นนะคะ ชั้นนี้นะคะเป็น ชั้นที่มี ลานกิจกรรมอยู่นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ก็คือโรงหนังนั่นเองนะคะ หรือว่า คอนเสิร์ตนะคะ เราสามารถมาดูคอนเสิร์ตร่วมกันได้ที่นี่นะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าไลฟ์สดนะคะ จากการแสดงที่ลาสเวกัสนะคะ ก็มีการซื้อโชว์มาค่ะ นี่ค่ะ ชั้นนี้นะคะ มี Public Area ที่น่าสนใจหลายที่เลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้าจะเป็นโซนของโรงหนังนะคะ แขกก็สามารถออกมาดูหนังพร้อมๆกันได้ค่ะ ที่ลานนี้นะคะ เวลาที่ฉายก็คือเวลากลางคืนค่ะ
คราวนี้นะคะมาดูอาหารภายในเรือกันบ้างนะคะ ก็คือจะเป็นอาหารฝรั่งนะคะ อเมริกันนะคะ ก็การทาน dining นะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ การทานอาหารนะคะ ก็จะมีให้เลือกในทานในห้องอาหารนะคะ เราจะมี เลขนะคะ เลขโต๊ะนะคะ เราสามารถไปนั่งทานที่โต๊ะอาหาร dining ได้ ก็มีพนักงานมาเสิร์ฟนะคะ มีอาหารเป็นคอร์สคอร์สนะคะ อาหารฝรั่งเป็นคอร์สคอร์สนะคะ กินทีละอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ เกดความเห็นส่วนตัวก็คือเกดไม่ชอบทานอาหารในประเภทนั้น แล้วก็ กินไม่อิ่ม <laughs> มันมาอย่างกับจุ่มจิ๋มนะคะ เล็กๆ ก็เลยกินแค่มื้อเดียวนะคะ ก็ไปทานอาหารอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นบุฟเฟ่ค่ะ โอ้ยแม่เจ้า อันนี้นะคะก็ถูกใจสุดๆนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมที่จะเตรียมน้ำจิ้มไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เผ็ดๆมันจะได้แบบไม่เลี่ยนจนเกินไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกที่จะไป นั่ง dining นะคะ เก๋ๆหรูๆนะคะ ก็ไปที่ห้องอาหารที่เรียกว่าดาวินชีนะคะ ชื่อห้องอาหารนี้นะคะ ส่วนอาหารที่ ห้องบุฟเฟ่นะคะ ก็มีข้าวสวยด้วยนะคะ เพื่อนๆก็สบายใจได้ค่ะ เราสามารถกินข้าวกับเนื้อกับอะไรอย่างก็ได้นะคะ กับน้ำจิ้มที่เราเอาไปค่ะ รอดตายค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่า เราอยากที่จะไปกิน อาหารกินขนมตามบาร์นะคะ ก็จะมีขนมเบเกอรี่ต่างๆนะคะ เค้กน่ากินมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เราสังเกตได้นะคะว่าเราจำเป็นต้องจ่ายเงินไหมนะคะ เพราะว่าตามบาร์นะคะก็จะมีโซนที่แบบว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ กับที่สามารถกินได้ตลอดนะคะ เราสังเกตจากคนก่อนหน้าเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ยื่น ID card นะคะ เวลาเราขึ้นเรือจะมี ID card นะคะ ได้รับมาเป็นบัตรนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ยื่น ID card ให้นะคะ กับพนักงานนะคะ แปลว่าอาหารบาร์หรือว่าโซนนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือกินฟรีไม่ต้องจ่ายเงินค่ะ ส่วนโซนกาแฟนะคะ มันก็จะมีดีลนะคะ ที่ไปถึงนะคะ ก็แนะนำนะ ให้ลองซื้อดีลนะคะ คือแค่ 31 ดอลลาร์เท่านั้นนะคะ เราก็จะได้ทานกาแฟทั้งหมดเนี่ย 15 portion นะคะ คือเราสามารถกินกาแฟได้ 15 แก้วนั่นเองค่ะ ในระยะเวลาที่เราอยู่บนเรือก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าซื้อกินแบบเกตนะคะ เกตก็กินเป็นครั้งคราวก็จะตกประมาณแก้วละ 3-5 เหรียญอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ถ้าใครเป็นคอกาแฟนะคะ แล้วกาแฟเขาโอเคอร่อยนะคะ ก็จ่ายเป็น 31 เหรียญแบบนี้เป็นดีลดีกว่าค่ะ ห้องพักนะคะก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะคะ มีไดร์เป่าผมนะคะ มีผ้าขนหนู เพราะนั้นเราไม่ต้องเตรียมผ้าขนหนูไปค่ะ แล้วก็ มีพนักงานทำความสะอาดนี่คือแบบประทับใจเรามากนะคะคือเรื่องของพนักงานทำห้องนะคะทำแบบทุกครั้งที่ออกจากห้องพอเราแวะเข้ามาแป๊บหนึ่ง มีอะไรเลอะนิดนึงนะคะ ก็จะมีคนมาทำเลยนะคะ ก็เป็นพนักงานคนเดียวนะคะ ที่เขาจะดูแลห้องเราไปจนจบทริปค่ะ ราคาค่าห้องแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งทริปเนี่ยนะคะ มันรวมกับทิปแต่ละวันแล้วนะคะ คือเขาจะมีการชาร์จไว้ให้พนักงานแล้ว แต่คราวนี้เกดก็ได้ให้ทิปพนักงานเพิ่มไปด้วยนะคะ ก็คือแบบ เป็นสินน้ำใจ เพราะว่าเราเคยทำงาน roommate โรงแรม <laughs> เวลาเราเห็นทิปเราก็ดีใจใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าอยากให้นะคะ ใครเพื่อนๆอยากให้ก็ให้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะถูกชาร์จไปแล้ววันละประมาณ 15 เหรียญต่อคนนะคะ อย่างแรกนะคะ ห้ามลืมแลกเงินเปโซ Mexico แล้วเพื่อนๆอย่าจ่ายเป็นดอลลาร์นะคะ ขาดทุนค่ะ 2นะคะ อันนี้ระวังนะคะ คือระหว่างทางที่เราไป ชายหาดหรือว่าไปลงท่าเรือเนี่ยนะคะ ก็จะมีทัวร์ มีคนขายทัวร์มารอรับเรานะคะ ว่าเอ้ย ไปทัวร์นั้นทัวร์นี้มา convince เรานะคะ ต่างๆนานาให้เราซื้อทัวร์เขานะคะ เพื่อนๆที่ โดนทัวร์ที่ จะพาเราไปเที่ยวอย่างเช่นของเกดเนี่ยนะคะ ไป ขี่เรือวนรอบเกาะนะคะ แล้วก็จะไป drop เราที่ ชายหาดนะคะ แล้วสัญญาว่าจะกลับมารับเราเป็น ตอนกี่โมงกี่โมงนะคะ ปรากฏว่าไม่มารับเราค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจ่ายเงินเขาไปหมดแล้วนั่นเองนะคะ เพื่อนๆโง่เองนะคะ <laughs> ซึ่งมันเป็นคำถามตอนที่เกดถามสามีว่า เฮ้ยเธอแล้วถ้าเขาไม่มารับเราล่ะ สามีบอกไม่หรอก สรุปนะคะ ก็คือไม่มารับเรา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆระวังนะคะ กรณีเราซื้อทัวร์แบบนี้นะคะ ที่เขาสัญญาว่าเดี๋ยว I ไป drop you ไว้ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเวลาเท่านี้จะกลับมารับที่ท่าเรือที่ชายหาดเดิมที่ไปส่ง ห้ามเด็ดขาดนะคะ เพื่อนๆ ให้ซื้อทัวร์ที่แบบว่าไปเที่ยวเดียวนะคะ แล้วขากลับนะคะ หาเรือกลับ มันก็จะมีเรือกลับนะคะ ค่าเรือกลับมาที่ port ที่เราต้องขึ้นรูบี้เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 10 เหรียญนะคะ เพื่อนๆ 2 คนนะคะ คนละ 5 เหรียญค่ะ หรืออีกอย่างนะคะ ถ้าเราไปซื้อทัวร์แบบแรกที่บอกนะคะ ให้จ่ายเขาครึ่งเดียวค่ะ แล้วบอกว่าเดี๋ยว you มารับ I จ่ายครึ่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งนะคะ ที่ต้องระวังค่ะ อันที่3นะคะ ราคาสินค้าของที่ Mexico สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าไม่มีป้ายราคานะคะ ถือว่าแพงมากนะคะ ห้ามซื้อนะคะ คือเกด <laughs> ลืมดูว่าอันนี้ไม่มีป้ายราคาอยากได้ก็เอามาแล้วก็จ่ายเงิน ปรากฏว่าตอนชาร์จเงินโอ้โห แพงมากนะคะ ก็คือให้เลือกสินค้าที่มีราคาเห็นแน่นอนชัดเจนนะคะ จะดีกว่าค่ะ เพราะว่ากันการถูก overcharge เกินจากคนขายนะคะ ที่จะชาร์จกับนักท่องเที่ยวอย่างเราค่ะเพื่อนๆ อันที่4นะคะ นี้ระวังนะคะ ห้ามกินอาหารข้างทางนะคะ เพราะว่าอาหารข้างทาง Mexico นะคะ ไม่สะอาดเลยนะคะ เกดโดนมาแล้วนะคะ <laughs> ท้องเสียค่ะ แล้วก็รวมกับ เจ้าถิ่นเขาบอกมานะคะว่าอาหารข้างทางที่นี่ไม่ค่อยจะถูกสุขลักษณะอนามัยนั่นเองค่ะก็พยายามอย่าทานอาหารข้างทางนะคะอาหารที่อยู่ในร้านอาหารอย่างพวกทาโก้หรือว่าอาหารเม็กซิกันท้องถิ่นเขาเนี่ยก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยทีเดียวค่ะที่5นะคะระวังกระเป๋าให้ดีนะคะ pickpocket ที่ Mexico นะคะถือว่ามีชื่อเสียงมากเลยทีเดียวเหมือนกันนะคะก็ระวังกระเป๋าเราค่ะที่6นะคะเกดบอกราคาค่าทัวร์คร่าวๆนะคะก็เป็นราคารถตุ๊กๆนะคะมันจะมีรถตุ๊กๆคล้ายๆบ้านเราแต่ว่าเขาจะใหญ่กว่านะคะจะตกอยู่ที่ประมาณหัวละ35ต่อคนนะคะในการพาเที่ยว1รอบนะคะ1รอบในการพาเที่ยวนะคะก็อยู่ที่ประมาณ4ชั่วโมงนะคะที่เมืองมัสซาดแลนด์นะคะซึ่งราคานี้ก็เป็นราคาที่เกดกับสามีจ่ายนะคะถ้าเพื่อนๆเจอตุ๊กๆมาให้บริการเรานะคะอาจจะเสนอราคานี้หรือว่าต่ำกว่านี้สัก30อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะลองดูนะคะแต่ว่าอย่ามากเกิน35ค่ะถือว่าเราอาจจะถูก rip off ได้นะคะ ทั้งทริปเนี่ยนะคะเราก็จ่ายไปทั้งสิ้นประมาณ 1,630 กว่าบาทนะคะ30 กว่าดอลลาร์นะคะซึ่งเป็นราคารวมทั้งหมดใน7วัน6คืนนะคะมีอาหารทั้งหมดรวมทั้งสิ้น19มื้อนะคะสำหรับเรา3คนนะคะ19มื้อต่อคนนะคะแล้วก็รวมค่าที่พักด้วยนะคะรวม อาหารรวมที่พักนะคะบริการรวมทิปแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเลยทีเดียวค่ะ นี่คือรายการทัวร์นะคะที่เที่ยวที่ Mexico นะคะทั้งหมด3ที่นะคะ
ที่แรกคือคาโบลอสลูคัสนะคะ ที่ที่2คือเพโตรวารัตตานะคะ ไม่รู้เกตสะกดถูกหรือเปล่านะคะ ต้องขออภัยค่ะ ที่สุดท้ายก็คือมัสซาดลานนะคะ
ก็ให้คะแนนความคุ้มค่านะคะไว้ที่9เต็ม10เลยนะคะคุ้มค่าของเกดหมายความว่าคุ้มกับเงินที่เราจ่ายไปนะคะแล้วก็รวมทั้งทริปนะคะภาพรวมทั้งทริปเนี่ยเกดก็ให้9เต็ม10นะคะ เรื่องบริการนะคะให้9เต็ม10ค่ะคือรู้สึกนะคะว่าบริการดีมากๆเลยนะคะอาหารการกินนะคะให้7เต็ม10นะคะเพราะว่า <laughs> เกดไม่กินอาหารฝรั่งนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ส่วนทริป Mexico นะคะเกดให้คะแนน8เต็ม10นะคะเพราะว่า ชอบในระดับหนึ่งนะคะบรรยากาศเนี่ยนะคะเอาง่ายๆถ้าคิดถึงเมืองไทยนะคะไป Mexico คล้ายๆกันเลยนะคะทะเลนี่นะคะเขาจะคล้ายๆที่เมืองไทยมากๆค่ะแล้วก็อาหารการกินเกดเป็นคนชอบกินอาหาร Mexico อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการถูก rip off นะคะค่อนข้างจะเยอะไปหน่อยนะคะแล้วก็ราคาอาหารบางอย่างหรือว่าอาหารของฝากบางอย่างเนี่ยแพงเกินไปค่ะเพื่อนๆต้องเลือกอย่างที่บอกนะคะดูที่มีป้ายราคาค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นทริป Mexico นะคะที่เกดมารีวิวให้นะคะง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนที่สนใจอยากจะไป Mexico ค่ะสามารถเดินทางจากอเมริกาไป Mexico ได้เลยหรือว่าใครที่มาเที่ยวจากเมืองไทยมาเที่ยวอเมริกานะคะแล้วมีเวลาเหลือนะคะหรือว่าอยากจะไปต่อที่ประเทศอื่นนะคะประเทศที่น่าสนใจประเทศหนึ่งก็คือ Mexico เพราะว่า1ราคาทริปถูกมากๆนะคะบอกเลยนะคะถ้าไปประเทศอื่นอาจจะจ่ายมากกว่านี้นะคะใครที่เพิ่งเริ่มทริป เรือนะคะ แบบเกดก็อาจจะลองไปทริปเล็กๆง่ายๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวทริปต่อไปเราค่อยไปเริ่มไปที่อื่นนะคะ next trip นะคะ เราก็วางแผนกันไว้ว่าเราอาจจะไป阿拉สก้ากับเพื่อนๆ เกดก็อยากไปนิวซีแลนด์ด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบใจกับการเดินทางด้วยเรือนะคะ ก็จะเอาไว้เป็นแผนในการ เป็น vacation ของบ้านของเกดต่อไปนะคะ โอเค วันนี้เกดหวังว่าข้อมูลที่ให้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่มีความสนใจเกี่ยวกับการไปท่องเที่ยว Mexico ด้วยเรือ Ruby Princess ค่ะ ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะขอให้ทุกท่านมีวันที่ดี บ๊ายบาย